Stream ไปใส่ปกคลิปไป เออ ดี ฮะ มันหยุดอะไรวะ หยุดบันทึกอะไรของมึง ยังไม่ทันหยุดเลยเฮ้ รูปเยอะด้วย รูปลามกเยอะด้วย โอ้โห รูปลามกเยอะด้วย ทำยังไงดีต้องปิดก่อนเลยไหมอะ ทั้งปิดแล้วไหมล่ะ แม่งนั่งวาดเป็นชั่วโมงกันเด้อ วาดรูปกับเด็กชายจอดี้เอออย่างเงี้ยเฟี้ยวจ้าเลย คืนที่ดาวเต็มฟ้า ฉันจินตนาการ อ้าวทำไมไม่ได้วะ อยากกินกู คืนที่จันทร์เต็มฟ้าฉันจินตนา การเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว เดี๋ยวกูแก้ไขกูก่อนนะฮะ กูแก้ไขกูก่อนนะฮะ stream จบแล้ว เอา เฮ้ย กูเพิ่งสดไปเองนะเว้ย กูเพิ่งสดแล้วกูก็เพิ่งจะจดนะเว้ย อ่าฮะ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 สวัสดีครับพี่เฮ้ยแล้วมันจะอยู่บันทึกทำพี่อะไรวะเฮ้ย เอ้า กดผิด ไปดูที่เราวาดดีกว่าเว้ย ก็ติดดาวไปหมดเลย ติดได้ เน็ตก็ไม่ค่อยจะดีด้วยเน็ตกูท่านี่พี่กูไม่ค่อยจะดีอะ และปีนี้ยังไม่ค่อยจะดีเกียร์ Pixel Painter ครับผม Pixel Painter ครับ โอ้ยเยอะ ไม่ได้ไม่ก็ตะทีนะ Pixel Painter ไม่ค่อยจะเสียเท่าไหร่อะ เน็ตไม่เสถียรนะครับ Pixel Painter ครับ เกมวาดรูปครับใช้สมองครับน้อง กูขโมยเน็ตเขาใช้อยู่เฮ้ย ลาดพร้าวอีกแก อันนี้อะไรวะ ไม่ใช่ครับไปแล้ว1 นาทีนี้ก็ไม่เอานะ เยสไอแซนด์วิช เย้ แซนด์วิชทำยังไงวะ ฉันที่ดูสดใสนั้นเป็นดังใจ หรือเปล่า แซนด์วิชสีอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ที่รู้แซนด์วิชกูต้องเป็นสีเนี้ย แซนด์วิชกูต้องเป็นสีเน่าอะทำไมอะ มีอะไรไหมล่ะ แซนด์วิชกูต้องเป็นสีเน่าอะแค่นั้นแหละ ใช่ไหมมันใส่ปกคลิปไม่ได้วะไอ้เหี้ยใส่ปก มันใส่ปกไอ้นี่ไม่ได้กูต้องลบไอ้นี่แหละแม่ง โอ้โห ไม่มีความอิสระเลยแซนด์วิชกู โอ้โห เขียนเงี้ยแม่งรั่วๆไป โอเคได้อยู่ เราต้องมาล้างภาพให้หมดก่อน แซนด์วิชกูไม่รู้แล้วมันเป็นอย่างนี้เปล่า แต่ที่รู้สำหรับกูมันเป็นอย่างนี้แหละ กูไม่ชอบสีสดอะโทษที เน็ตก็ไม่ค่อยจะมีด้วยโทษที มัน stream อยู่ป่าวะ ดูแหละไอ้เหี้ย เหี้ยเป็นสเวต ธงชาติสวีเดนแล้วมั้งเนี่ย โอเคโอเคอยู่ เราต้องทำให้ทันเวลาเว้ย เฮ้ยแล้วจะไปบังทำไมวะ กูไม่ได้วาดสวยเลยขนาดนั้นให้เพื่อนโอ้เกิน ที่หนึ่งมาอันนี้ก็ไม่เอานะ ยังไม่ได้เอาจริงเลย เชื่อมต่อไม่เสถียรอีกแล้วกูโอ้ย ปากกามึง เต็มฟ้า แซนด์วิชกูประมาณนี้แหละโอเคแหละ แซนด์วิชบ้านใครเขาทำกันอย่างเงี้ยกูงงนะ มาเนี้ยแหละ เราเอาเขาเข้าไปก่อน บางวันเธอข้าไปก่อน หากเธอนางเธอคงบ่ฮู้ แต่เลยมองข้ามไปก่อนเพราะขอนางงามใครจะไปสู้ โอ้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 ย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 ละโอ้ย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  ถ้ากูชนะมาอันนี้ก็ไม่เอาเด้อกูไม่ได้ตั้งใจวาดเลยเนี่ย อันนี้มันเป็นแค่ของกูอยู่เลย ทุกคนคือโอ้โหถ้ากูชนะมานี้กูเฮลั่นเลยนี่ ต่อไปเนื้อแล้วเนื้อไม่ก็อยู่ชิ้นล่างสุดเลยนะที่ประเด็นนะ เฮ้ยปกคลิปกูก็ใส่ไม่ได้อีกอะตอนเนี้ย ลำบากโจอีกแล้ว เราเสร็จละแซนด์วิชเรา ขี้ไม่มีแต่คนโหดไอ้เหี้ยไม่เอาอะยอมแพ้ดีกว่า เดินเดือดดาวเต็มฟ้า ตัด ลงสี ตัดขอบด้วยโอ้โหเหลือตั้ง4 นาที โอ้โหจากเวลา9 นาทีเหลือตั้ง4 นาทีใช้ไป5 นาทีว่าได้ขนาดนี้ก็โอเค ก็ไม่ได้แย่อะไรเราตัดเส้นไปค่อยๆตัดเส้นไปดีกว่า รอเวลาหมดเดี๋ยวค่อยเสริมแล้วกัน อ้าวเฮ้ย นี่ แหลมโอ้ยแฮมชีสแซนด์วิชเอาเขาทำแซนด์วิชกูทำอะไรเนี่ย ช่างมันละกัน เดี๋ยวนี้มีคนไม่มี อะไรขึ้นมาดิ เล่นหน่อยดิ พี่มีคนดูกูว่าจะ stream มาทำไมอ่ะ กูว่า ทำต่อแล้วกัน ให้มันสักสวยสักขั้นหนึ่ง กูว่ายิ่งเติมก็ยิ่งเละดูจากทรงแล้วกูเนี่ย ให้มันมีเงาสักอิสระหน่อยเงาตรงกลางหน่อยละกัน หนึ่งคนกูก็จะซีมาทำไมอ่ะกูเก่งพอ มั่นใจพอ มั่นใจพอว่าสักวันเราต้องทำได้แล้วเกิน เอาไปไล่เฉด ไล่ผักเฉด มันคือเฉด ไม่มีอะไรทำด้วย ฝนก็ตกต้องขโมยเน็ตเขาใช้เนี่ย โอ้ยโอเคเนี่ยกูแต่งไปแต่งมามันจะเละก็ไม่เละมันจะโอเคมันก็โอเคนะ ตรงนี้ กูค่อยๆทำดีกว่าเวลาเหลือตั้ง2 นาที จิบจิบอยู่ มันไม่เหมือนแฮมเบอร์เกอร์มันเหมือน spider สโปกี้สมุทฟีกี้อะไรกูเอ้ย กูทำพายเลยแล้วกันเอาลูกเชอรี่วางแม่งตรงกลางเลยแล้วกัน วับวับวับ กูทำพายเลยแล้วกัน เอ้ย เวลามันจะไม่ใช่เล่นๆแล้วเนี่ย <laughs> กูทำพายเลยแล้วกัน เด็กชายจอดี้ทำพายเลยแล้วกัน หั่นพายเลยอะไรอย่างเงี้ยค่าพายยกกำลังสองอะไรอย่างเงี้ย หยอกหยอกหยอก เดี๋ยวหวังว่าเธอนั้นมีสักวันที่เธอนั้นเข้าใจ โอ้ยเหี้ยกูว่าเละกูว่าเละ เหี้ยไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ด้วยแม่งขาแล้วเนี่ย พายแบ่งครึ่งแล้วเนี่ย เฮ้ยไอ้เออมันก็ได้อยู่แหละเออมันก็ได้อยู่แหละจริงๆมันก็ได้อยู่แหละ มันก็ได้อยู่แหละจริงๆก็ได้อยู่แหละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย เชี่ยวันนี้เวรล้างจานกูเลยไม่ใช่อะไรหรอก อุ๊ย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 อ้าว สวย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 ไม่ใช่คนสวยสวยเลย เย็ดเย็ดไอ้นี่มันจะวาดตามลายเส้นกูว่าเอ้ยของกูไม่มีลายเส้นนี่หว่ากูวาดแบบ smooth ไปเลยใช่ป่ะเอ้ยเขาเรียกว่ายังไงกูเรียกอย่างเงี้ย มันคือสไตล์เว้ย วับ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 คือไม่ได้ทำ donate ขึ้นจอด้วยไม่มีธนาคารด้วยที่ประเด็นน่ะ ถ้ากูมีธนาคารกูทำ donate ขึ้นจอได้เหี้ยมีแต่ TrueMoney Wallet ไง ที่กูระเบื่อไอ้พวกเด็กนี่ไปเปิดใหม่เว้ย มึงถ้ามึงเหงามึงก็ ไปนั่งเหล่าไกลๆมือมึงอะมีไม่ได้มึงเหงาเฮ้ยโอ้กูจะนั่งทำของกู <laughs> แม่งปลาเป็นแพนแค่แม่งไม่ได้แซนด์วิชมันเป็นแพนเค้กแล้วอีเวน ใช่แหละแพนเค้กแหละ ใช่แหละแพนเค้กแหละ ถ้ากูได้มานี่กูก็บุญแล้ว อันนี้เนี่ยแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยกูให้ที่นี่ชนะแล้วนะมึงเงี้ยใครมาดูหนึ่งคนมา เนี่ยกูยังไม่เสถียรอยู่ วันนี้ลายเรา ชงชงลมอะไรอะอะไรอะ ชงชงลม G O N F เอ้า <laughs> เอาให้ดีแล้วกัน โอ้ยกู ไอ้กูชนะไอ้เหี้ยกูชนะตรงนั้นได้ไงวะ ชนะตรงนั้นได้ยังไงวะ จริงๆ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ให้ผมด้วย แล้วผมขอตามไปนี้ก่อนเด้อ เฮ้ยทำไมเชือกการเชื่อมต่อมันก็เสถียรวะไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไม่ชอบเลยวะ โอ้ ไอ้เหี้ยกูหลุดจนได้เลยกูหลุดจนได้กูหลุดจนได้กูหลุดจนได้อะกูใช้เน็ตกากอะ เน็ตกูกากอะ ไอ้เหี้ยกูหลุดจนได้อะโอ้ เน็ตกากอะโอ้หลุดจนได้อะ ไม่เงย เฮ้ยนี่มันของเราไอ้เหี้ยเอ้ยภาพที่กูวาดแม่งหลุดเลยแต่ไม่เป็นไรเอาเฮ้ย เอาได้ที่สามหัวใจเฉยเลยโอ้ กูรู้ไว้ก่อนเลยกันเอาไว้ทำบุกคลิปอะไรอย่างเงี้ย แชร์ภาพถ่ายในจอ นี่ไหนภาพมันก็จะเถียนมาไอ้เหี้ย ไปวาดรูปเล่นดีกว่า ช่วยบอก ที่ยังคงคอย และยังรอคอย นี่ทำอะไรอย่างนี้แหละเอ้ยอ้วนต้องชนะแล้วแหละ เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เหี้ยไอซุยมุยจอดี้มันวาดอะไรของมันเนี่ย ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอย และยังรอคอย เธอกลับมาหา คนอื่นก็วาดแนวแบบนี้อยู่ ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอย และยังรอคอย ให้เธอกลับมาหา ไม่เอาอะ หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ภูเขาไม่จำเป็นต้องกลมหรือโค้งเสมอไปครับ มันก็จะตรงอะไรของมันบ้างนะ แต่นี่ไม่ใช่เล่นเล็กเหลี่ยมจริงๆเลย <coughs> พระอาทิตย์มัน ก็อยู่ตรงนู้นนั่นแหละ มันคงไม่ มันคงไม่เดินไปไหนไกลหรอก ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอย และยังรอคอย ให้เธอกลับมาหา โอ้ เราตอนนี้เราจะไล่เยอะๆเลย ไล่สีแน่นๆเลย มันต้องไล่ไปอย่างนี้แหละ ไล่ไปก่อน ไล่มึงออกจากทีม เอาไม่เอาเนอะ แล้วตรงนี้ก็เอาเป็นทักสีตรงนี้ เอาเป็นกองหิมะได้แหละแม่งทุเรศทุเรศยังไงกูไม่รู้แปลกๆว่ะ มันเนี่ยแปลกๆว่ะเฮ้ย มันไม่เป็นธรรมชาตินะสเลภูเขากูอ่ะแต่ภูเขามันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ เชื่อไปเถอะ อายายาแอมเบอรีโนนามาไฟ ปุกแลกินลูแอบลาได้มือมาไฟ ภาพวาดมันก็สามารถทำความสุขให้กับทุกคนได้เว้ย โป๊ะ เจี๊ยมั่วจัด มั่วจัดมั่วจัด มั่วจัดเลย หลายๆคนก็ไม่รู้ว่ากูจะทำอะไรก็เรื่องกูทำเรื่องกู กูเขาหลายๆเลย และฉันก็จะคอยเธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ รอฉันได้หรือไม่ ทันทีทันที มองดวงจันทร์ต่อฟ้าน้ำตาก็ไหลขึ้นมา ไม่มีคนดูเลยสักตาฉันไม่มีทางจะลืมเธอมา แต่เราก็ไม่มีวาสนา บอกฉันหน่อยสิพัดลมที่อยู่ จากคนที่อยู่แสนไกล